วันนี้
ครับผม
spoil ได้ไหม
spoil เหรอครับก็เป็น EP ที่รู้สึกว่ามันเหมือนว่าไปพักผ่อนมากกว่าครับเหมือนว่าเรา เหนื่อยกับอะไรแบบว่าเป็นซีนที่แบบเราเหนื่อยกับอะไรแล้วอยากไปที่ไกลๆมากกว่าก็มันก็มี moment มีนู่นนี่นั่นให้ติดตามกันน่ารักน่ารักครับผม
หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อในเมื่อเราอกหักจากอีกคนนึงแล้ว หลังจากนี้จะเป็นไงต่อ
อ๋อก็ต้องไปถึงบอกครับว่า ตัวไม่โทรก็ต้องไปพักผ่อนนะครับไปพักที่ไกลๆแบบว่าลืมเรื่องราวร้ายๆออกไปครับผม
เห็น teaser มีฉากหวานๆอย่างนี้แล้วแฟนคลับจะได้เห็นอะไรหวานๆเพิ่มเติมไหม
ก็ พีคครับต้องรอติดตามเลยฉากนั้นน่ะ
ยังไงเล่าได้ไหมนิดนึง
เราไม่ได้ครับ เห็นอันนั้นคือแบบว่ามันก็เป็นแบบที่เห็นเลยแต่ก็
<laughs>
มันพีคครับก็รอติดตาม
จะบอกเลยว่าเราตอนจบเราจบกับใครบ้างตอนจบจบกับใครตอนจบจะเป็นยังไง
อะไรนะฮะ
ตอนจบเรามีแบบสมหวังไหมหรือว่าเรา
หรือว่าจะโสดตลอดไป
สมหวังไหมนะถ้าบอกมันก็จะ spoil นะ มันจะ spoil นะ
เราลองแอบ spoil สักนิด
ให้แบบว่าไปลุ้นกันดีกว่า
เลยอะไม่รู้
ไม่หลุดครับไม่หลุด
ไม่หลุดอะไรเลยแล้วเราฝากปีใหม่หน่อยครับอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับหน่อย
อ๋อก็
อ๋อเดี๋ยวก่อน
โอเค
ไอ้ลงไหนที่เพิ่งจบไปเราได้เจอกับคู่ของเราแล้ว
ไอลง ก็ได้เจอกับ ตัวชลธีก็ได้เจอกับ ต้นหนนะครับก็เป็น moment ที่น่ารักน่ารักนะครับที่ให้แฟนๆได้รับชมครับก็ ครับ
ไม่ยอมหลุด
ไม่ยอมหลุดอะไรเลย
อ๋อหลายเรื่องซ้อนกันเริ่มเบลอเล่น character ไหน
เริ่มเบลอร์เริ่มเบลอร์
แล้วมีไหมแบบ character มันตีกันในระหว่างสองเรื่องเวลาเราถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
สองเรื่องนี้ไม่ค่อยตีเหมือนมันจะใกล้ๆกันนะแต่มีเรื่องที่ไปถ่ายที่เกาหลีครับอันนั้นคือฉีกออกมาเลยครับ ก็จะแบบคนห้าวคนหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามได้ ก็เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่เราตั้งใจไปถ่ายที่นู่นตั้งใจกับบทนี้เหมือนกันครับผม
แล้วตัวผลงานชิ้นเนี้ยเราจะได้แฟนๆจะได้ชมเมื่อไหร่อะไรยังไง
โหตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตัดต่อครับผมก็เห็นเขาบอกว่าได้ครึ่งครึ่งทางละก็ใกล้แล้วครับผม
แล้วเรื่องมันเป็นแนวยังไงบ้างครับ
เนื้อเรื่องเหรอฮะก็ มัน spoil ได้เนาะเนื้อเรื่องก็จะเป็นแบบว่า เหตุฆาตกรรม เหตุฆาตกรรมแล้วเราต้องหาเบาะแสหาตัวคนร้ายแล้วก็มีฉากแอคชั่นด้วยครับ
ก็คือเราเป็นคนบู๊เองเลย
ใช่กระโดดกัดหูครับ นี่ spoil ให้แล้วนะ
โอเค อ่ะโอภาปีใหม่
อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆได้เลย
ก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนได้ใช้เวลากับครอบครัวกับคนที่เรารักนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยครับอย่าขับรถเร็วรัดเข็มขัดด้วยครับผม สุขสันต์วันปีใหม่ครับ
อ่ะฝากผลงานนิดนึงผลงานช่องทางติดตาม
ผลงานครับ ก็ตอนนี้ก็มี YUI มีนะครับมีไอลงไหนที่จะจบแล้วแล้วก็มี Eccentric Romance ครับที่ เล่าไปเมื่อกี้ครับผม ก็ฝาก ผมด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับอินเสิร์ตนะ
เกิดนิดนึงนะ บ๊ายบายน้องเลย โอเค